ขับรถตน <laughs> ขับรถเกือบตามท้ายรถเก๋ง ว้ายอีสัตว์ดวงจะตกกูบอกแล้วมึงดวงตก แจ๊ วันนี้ครับที่มีการผูกข้อไม้ข้อมือที่วัดแห่งหนึ่งนั้นเป็นการผูกข้อไม้ข้อมือหลังจากที่อีแจ๊ะจะขับรถตำตูดเขา <laughs> ว้ายว้าย มามาพี่ยูโรไปอย่างบ้านพี่ เจอกันพี่ยูโร วันที่สิบธันวาเจอกัน ว้ายอีสัตว์ขับรถมึงเห็นเขาเปิดไฟเลี้ยวต้องนานแล้วแต่ทำไมมึงไม่เบรกอีเวน ฮะอีเวง เขาแตะเบรกตั้งแต่เกือบร้อยเมตรเขาตีไฟเลี้ยวต้องนานมึงเป็นส้นตีนอะไรทำไมมึงไม่เบรก ใจมือลอยหรือไง ฮะ โธ่เร็วๆนี้เดี๋ยวมึงเจอไอ้โคงไอ้โคงจะบุกไปหาผู้ใหญ่ <laughs> กราบเรียนผู้ใหญ่ นะครับกับผมนะครับพลเมืองดี วันนี้ ครับผมนะครับก็ จะมานำเรียนผู้ใหญ่ นะครับ เนื่องด้วยนะครับ มีผู้หญิงนะครับที่ย้ายมาอยู่ในพื้นที่ของท่าน ได้มีวีรกรรมด่าพ่อด่าแม่ตัวเอง แล้วก็ได้มีการด่าเด็ก นะครับด่าลูกนะครับด่าพ่อนนจุน นะครับก็ด่านนจุน แล้วก็ยังมีพฤติกรรมที่มีคดีติดตัวอีกสองปี นะครับอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับพี่พี่อะไรนะพี่มนทาครับพี่มนทาสวัสดีครับพี่มนทา นะครับ อ่า ผู้หญิงนี้ครับมีคดีติดตัวรอลงอาญาสองปีในข้อหาบุกรุก นะครับ ก็ฝากผู้ใหญ่นะครับถ้าแถวนี้มีที่ที่เกี่ยวกับป่าสงวนหรือมีที่อะไรที่เกี่ยวกับป่าอย่าขายให้นะครับเพราะผู้หญิงคนนี้ครับชอบซื้อป่าสงวน <laughs> ใครยังไม่กดไลค์เนี่ยเดี๋ยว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 ไม่หาเดี๋ยวไม่หาวันนี้ผมอารมณ์ดีเนี่ยที่ป้ารอดเนี่ยผมอารมณ์ดีนะ กดไลค์อย่างเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครไม่กดไลค์ขอให้ขี้ไม่ออก ใครกดไลค์ขอให้ขี้คล่องๆพี่มนทาฉลองค่ะ โอ้ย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  ใครมีมะกรูดมาแลกอีดำใครมีลูกสาวมาแลกอีดำใครมีลูกเขยเจ้าเอ๋ย ใครยังไม่กดขอให้ขี้ไม่ออกใครกดแล้วขอขี้คล่องๆวันนี้อารมณ์ดีเนี่ยโอ้โหผมไปดูข่าว ไปอ่านข่าวในโพสต์ของจระเข้แล้วผมรู้สึกว่าอืม เนี่ยครับอ้วนหากฟ้องกลับฟ้องใครได้บ้าง นะครับอ่าฟ้องอีดำกลับได้ไหมอีดำน่าจะไม่ได้ก็ต้องฟ้องรัฐนะครับ <laughs> ก็ต้องฟ้องนะครับนะเจ้าที่ครับนะเจ้าเจ้าที่ครับพี่นะเออฟ้องเจ้าที่นะครับนะ เอออีดำก็คงจะฟ้องไม่ได้อันนี้แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะพี่ต้องถามใหม่ชลวันนะครับ ต้องถามจระเข้นะไอ้พี่ครับผมไม่รู้ว่าน่าจะฟ้องกับเจ้าที่ได้ครับท่านนะครับนะฟ้องกลับได้ครับ ก็ต้องดูว่านะครับแม่นางเอกเราจะไปแผ่ไหน นะครับก็สามารถเรียกค่าเสียหายได้นะครับถ้าเราคือผู้บริสุทธิ์ก็สามารถนะครับฟ้องกับเจ้าที่ได้ นะครับกดต้องนานแล้วจ้ะไม่เอาไม่แลกนะคะ <laughs> เออพี่เจไมพรสวัสดีครับวันนี้ผมก็มีความสุขนะอีเวนขับรถเกือบชนตูดรถเก๋งว้าย มึงขับรถมึงไม่ได้มองไอ้ชิบหายอีนี่ดวงตก มึงฟังกูให้ดีนะไอ้แจ๊ะ อีดำแจ๊ะ มึงฟังกูให้ดีๆนะนี่คือกรรม
ทุกเดือนค่าไฟแพงจนแทบจ่ายไม่ไหวใช่ไหม ไม่ต้องกังวลอีกต่อ
อีผาย เออ คิดว่าแม่นางเอกไม่ติดใจเอาฟาร์มแน่อันนี้ก็ต้องรอดูครับ แต่ตัวเนี้ยผมติดใจที่แจ๊ะมันขับรถจะชนตูดเข้า ใบขับขี่มึงซื้อมาแล้ว ฮะ ห้าพันใช่ป่ะขี่ห้าพันใช่ป่ะ อีสัตว์จะไปสอนลูกตัวเอง นี่นะคะลูกลูกขับรถต้องมีสตินะลูกนะไม่เป็นไรรถมีประกันแต่ยังไงหนูต้องมีสตินะคะ <laughs> ลูกมึงมีสติอีเวนแต่มึงเริ่มไม่มีสติอีสัตว์เมื่อเช้าขับรถเมื่อลอย คิดถึงพวกเก้าหรือไง ฮะหรือคิดถึงพวกที่เป็นตำรวจเลิกลานไปมึงอะไร มึงสอนลูกให้มึงมีสติอีเวนแต่มึงไม่มีสติ อีชิบหายกรีดลั่นรถนะไอ้ช่างซอกนะ ไอ้ช่างซอกนี่นั่งถลายเบาะมันอยู่เนี่ย ลงซอกเนี่ย ไอ้ช่างซอกหน้าเหวอ อีแจ๊ะหน้าเหวอจริง หน้าเหวอหมดกูกะว่าปิดตำนานแล้วนะครับปิดตำนานสี่ร่างนะครับนะโอ้โหกูก็ภาวนาอย่าเป็นอะไรนะอย่าชนนะ ผมกำลังนั่งดูมันอยู่พอดี แม่ ผมกำลังนั่งดูมันอยู่พอดี นะอีแนนซี่คอมเมนต์เลย นี่นะคะรอดูนะคะไอ้ขาหมูมันได้คอนเทนต์แล้วค่ะ กูเห็นคนแรกเลยเพราะกูดูมึงอยู่สัตว์กูจับตาดูมึงทุกวิถีก้าว ลองเป็นคุณนาทีปอบหยิบเอา ปอบหยิบเอาไปแฟนได้แน่ แม่ผมทำบุญนะครับเลี้ยงข้าวกล่องห้าร้อยกล่องมันยังบอกผมทำห้าสิบกล่องเลย นะ เออเพราะฉะนั้น ไม่เอาไปพูดมันแสดงมันแสดงหัวใจจ้า คือ ขับรถอะไรของมึงอะ ฮะ นะขับรถอะไรของมึง มึงคิดว่ามึงไปอยู่บ้านหลังใหม่ แล้วมึงจะมีความสุขเหรอ กูจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรตามมึงไปที่บ้านหลังใหม่ บ้านมึงทำบ้านหลังใหม่มึงทำอะไรผิดกฎหมาย มึงเจอกู อย่างแน่นอน นะอีแจ๊ะ แจ๊ะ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  แจ๊ะทำไมไม่พูดถึงออกมาขอโทษแม่นางเอกหน่อยสิ ฮะไปด่าเขาไว้เยอะนี่จำได้ไหมก่อนศาลตัดสินก็ไปด่าเขาไว้เยอะชั้นต้นยกอุทธรณ์ยกแจ๊ะขอโทษพี่สาวสักคำมีไหมแจ๊ะ แจ๊ขอโทษพี่สาวหน่อยสิพี่สาวเธอคือผู้บริสุทธิ์แล้ว พี่สาวเธอไม่มีคดีอะไรติดตัวเลยแต่เธอกลับมีคดีป่าละเมาะติดตัวรอลงอาญาสองปี และเร็วๆนี้เธอก็ต้องติดคุกในคดีที่ซื้อที่ซ้ำซ้อน ฮะ แม่นางเอกไม่มีคดีฟาร์มอะไรติดตัวเลย เป็นผู้บริสุทธิ์ผุดผ่องพ้นมลทิน แต่อีแจ๊กลับมีมลทินโดนคดีโดนคดีป่าละเมาะรอลงอาญาสองปี วายวายวายเจออย่างเงี้ยใครไม่รักก็บ้าแล้ว เจออย่างเงี้ยใครไม่รักมึงขอโทษพี่สาวมึงสักคำมีไหมอีแจ๊ะ อีดอกกระพือ ทำตัวสะดิดสะดิ้งอีดอกทองขับรถมึงไม่มองตาหมาตามมือตาเรือเลยไง ฮะขับรถอีดอกทองกระแล่งกระแล่งขับรถนะคะทำตาเล่ ทำตามันนะมึงมีสติอีดอกกระพือ มึงขอโทษพี่ที่พี่สาวมึงสักครั้งมีไหม อีสัตว์ไปซ้ำเติมเขา เออเป็นไง ฮะ แกล้งแกล้งค่ะดัดจริตค่ะอีแจ๊ะดัดจริตที่สุดในนิทานเรื่องนี้เกลียดเกลียดกูจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรตามมึงไปทุกภพทุกชาติไป นะ และชาตินี้กูจะตามมาเอามึงเข้าคุก อีตัวจันไร ทำผิดแล้วไม่เคยคิดขอโทษ ขนาดพ่อแม่มึงเองมึงยังไม่ขอโทษ พ่อแม่ให้กำเนิดมึงมาเลี้ยงดูมึงมาเอาข้าวป้อนมึงมา ถ้ารู้ว่าเกิดมาช่วยอย่างนี้เอาขี้เถ้ายัดปากให้ตายไปเลยอีสัตว์กระแดงกระแดง ดัดจริตจ้ะ คนดีที่ไหนฟ้องน้องชายตัวเองคะผมถามพี่น้องประชาชนหนึ่งร้อยเก้าสิบหกคนหน่อยค่ะ นะคะ พี่ตังกี้สวัสดีค่ะ คนดีที่ไหนคะฟ้องน้องชายตัวเองคะ ผมถามทุกท่านหน่อยนะคะ มันยังมีความเป็นคนอยู่ไหมคะ คนดีๆเขาไม่ทำกันแบบนี้นะคะ ดัดจริตค่ะ คำพูดสำนับสำเนียงทุกวันนี้ผู้ใหญ่ใจดีทิ้งหมดแล้วนะคะ ไม่มีใครเอามาแล้วค่ะพี่ปุ้ยพีสวัสดีค่ะพี่ปุ้ยพีคนสวย เข้าใจไหมคะ มึงขอโทษพี่สาวมึงสักคำมีไหมพี่สาวมึงพ้นมลทินแล้วเนี่ย ชั้นต้นยกชั้นสองยศยกแล้วและมึงไม่มีสิทธิ์จะไปฎีกาอีสัตว์ออกมานั่งพูดนะคะวันนั้นใครไม่รู้ว่าแคลงแกล่งพี่ปุ้ยค่ะออกมานั่งพูดนะคะแต่จะหาทางยื่น